สวัสดีครับพ่ออิ
แม่แอน
น
น้องเกดค่ะ
น้องกาย
น้องเกมนะเย่คนแรกวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันอีกแล้วนะคะเป็นเกมแต่งนิทานอ่ะคัดรูปมา
น้องเกดรู้งาน เกมอะไร
ยี่สิบ รูป
อืม
เราต้องแต่งรูปแต่งแต่งเรื่องราวเนี่ยไปตามรูปที่เราไม่รู้จนเป็นเรื่องราวที่ต่อกันจนได้เข้าใจไหมน่าจะสนุกดีเหมือนกันมี
ค่ะ
ยี่สิบ รูปนะ โดยที่แต่งไปเรื่อยๆนะต้องแต่งไปเรื่อยๆห้ามล่มนะ
เรียงตามลำดับเลยใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่าเริ่มจากเกสก่อน
ฮะ
อ่า
เอ่ม
ต้องอย่างน้อยหนึ่งประโยคนะลูกโอ้นี่เป็นรูปอะไรหมาป่าอ่ะเริ่ม
มีหมาตัวหนึ่งติดอยู่กลางป่า
อ่ะเบอร์สองต่อเลย
เบอร์สองให้มาได้ไหม
เขียนไม่เกะกะ
กายอ่ะกาย
แล้วมีเจ้าชายอยู่ในปราสาท
ก็เฮ้ยเอาดีๆกว่านี้ดิ
อ่ะได้ได้เอาต่อต่อต่ออ่ะไป
<laughs> อะไร
กินขนมขนมจีนเหรอโอ้ยตายแล้วทำไมมันโดนอย่างเงี้ยฮะ
ได้ได้ได้กินขนมจีนไง
หมาป่าประสาทแล้วมาขนมจีน
แล้ว
เจ้าชายองค์นั้นเนี่ยก็อยากกินขนมจีนอยู่พอดี
อืม
ก็เลยออกไปข้างนอก
ทันใดนั่นเองก็มีมังกรสีแดงบินมาโฉบรอบๆทั่วปราสาทดูลาดเลา
เจ้าชายก็เลยเล่นกีตาร์ดีดให้มังกรฟังมังกรก็เลยสงบสติอารมณ์แล้วก็บินหนีไป
เออเออเออเอากลับกลับมากลับไม่ออกทะเลมากก็ยังใช้ได้อะ
มาดูท่าต่อไป เออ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  แล้วเขาได้จ้างด้วยเงินหนึ่งบาทจ้างจ้างให้อัศวินไปเขี่ยมังกรออกไป
เออเออเออ
ตลกอ่ะอ่ะ
จ้างด้วยเงินหนึ่งบาท
รูปต่อไป
เขี่ย เขี่ยมังกร
ทันใดนั้นเองณกลางป่าที่หมาป่านั้นอยู่เออ
นั่งไงต่อ ลูกป๊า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 
ไป ไปไงต่อดีวะ
ป๊าป๊า
ไม่
ป๊าป๊า
ได้ได้ต่อได้ต่อได้
เออ หมาที่อยู่ในป่าตัวนั้นน่ะ
ต้องงับป๊าป๊าไป
ก็เห็นเด็กที่หน้าตาจิ้มลิ้มพริมเพราอยู่คน
ใครวะ
เดี๋ยวนะนี่คือรูปป๊าป๊าตอนอนุบาลหนึ่ง
เอา
อ่ะ กำลัง ตอนท้ายคนขี่แก๊ปกำลังไปส่งที่หัวหิน
สั่ง
ในป่าเนี่ยนะ
รูปต่อไปมามามา รูปขอรูปต่อไปเลย
คือรูปอะมันชวนออกทะเลมากเลยอะ
เออ แล้วแล้ว คนนั้นก็ขับรถมาส่งที่หัวหินแล้วเขาไปต่อที่สนามบินอะไรไม่รู้ที่แล้วไปต่อที่อังกฤษ
นี่สนามเวมบลีย์ เหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันแก๊ปแล้วมาสนามฟุตบอลแล้วมาด้วยหนอนจะไปยังไงต่อเนี่ย ปรากฏว่ามังกรตัวนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันคือหนอนที่ถูกสาปมานั่นเอง
เปลี่ยน เปลี่ยน
ยาย่ามา
มียาย่าด้วยยาย่ามาด้วย
แล้ว ไปไงต่อ แล้วแล้วแล้ว
มียาย่ามาอีกโอ้
เออยาย่ามันได้
มังกร
หนูจะ
ไง
ถูกหนอนสาบขึ้นมานะโดยแม่มดใจร้ายที่หน้าตาสวยสะพรึง
อ้าว
เหมือนยาย่า
อะไร
อ่าอ่าโอเค
อะไรลงตับเอามองอัพมันเล่นได้ไงวะเนี่ย
แต่แม่มดคนนั้นก็กำลังเล่น Among Us อยู่กับเพื่อน และ
คิดได้
เออไปต่อต่อต่อเหอะ
ฮะ
โอ้
ดอกเอียงวะเนี่ย
ดอกบัว ยังไงเราเนี่ย <laughs> ทำไมรูปมันช่างกระชากขนาดนี้
แล้วบ้านของเขาก็อยู่ใต้ ใต้
เอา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 ผูกกับผูกกับแม่มดดิ
ใต้แม่น้ำ ใต้ ฮะ
เอาผูกกับแม่มด
แม่มด
Among Us ก็ได้
แล้ว
Among Us คิตตี้ Among Us หมวก
เอาแล้วแม่มดคนนั้นเขาแต่งคอสคอสเพลย์ Among Us ใน Among Us เป็นเป็นดอกบัว
ฮะ
เป็น
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
แต่
ก็นี่ไงหมวกหมวกแบบใน
หมวก
อ๋อหมวกอ๋อหมวกหมวกหมวกดอกไม้ใน
Among Us มันจะมีแบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันดอกบัว
เออ
Among Us อ่าอ่า
งง
นี่จะจบแล้วมั้งฮะ
เอ้ยจะพา <laughs> จะพามาได้ไงครับ
โอ้โหเมื่อกี้ยัง Among Us อยู่เลย <laughs> มารัฐสภา
เออแก
ไปประชุมแม่มดที่รัฐสภา
เปลี่ยนได้จะไป ไปต่อไปต่อเลยไปไป
ยังไงล่ะ
แกนึกออกอะ
แต่งชุดอมองอัด
แต่ปรากฏว่าชุด Among Us เนี่ยมันทำให้มีปัญหาเพราะว่าบางคนก็มีไม่มีบางคนก็ไม่มีก็เลยจำเป็นจะต้อง เสนอเป็นร่างกฎหมายประชุมกันในสภาผู้แทนราษฎร
โห
เออ
ฮะ
นี่คือผงซักฟอกอ่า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 
คง
หนู
ในสภาซึ่งทำงานให้โปร่งใสก็เลยใส่ผงซักฟอกเพื่อซักฟอกกันเยอะๆ
มาแล้วคนต่อไปหนูจะเป็นยังไง แต่ว่า คนแม่แม่มดคนนั้นติดธุระด่วนก็เลยต้องขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปทำธุระที่เชียงใหม่
<laughs> เมื่อกี้มีทั้งทั้งอังกฤษทั้งหัวหินอ่ะโอ้ตอนนี้ไปเชียงใหม่อ่ะเราจะพาไปรอบโลกเองค่ะ
หัวหิน ทะเลแล้ว
แล้วเขาก็ได้ไปเจอปิกาจูแล้วเขามีโปเกมอนพอดีเขาเลยจับมันเข้ามาในโปเกมอน
อ่ะ
แม่มดอะ
มันจะจบยังไงเลย
เออ
พอเรื่องนี้ถึงหูเทพเจ้าสายฟ้าทอก็เลยรู้สึกว่าโกรธจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยโปเกมอนตัวนั้นขึ้นมา
อ้า
แล้วขุนช้างด้วยยังไงเนี่ย
<laughs> ไอ้คุณช้างไอเลว
แต่สุดท้ายเนี่ยทั้งหมดนะมันก็เป็น
แผนการเป็นแผนการ
แผนแผนการของไอ้ขุนช้างที่แบบว่าเจ้าเล่ห์เพทุบายนั่นแหละทำให้เรื่องทุกอย่างยุ่งเหยิงไปหมด
ฮะ
<laughs>
จบเหมือนไม่จบนะ
ไม่รู้จะจบยังไงอ่ะ
คือเป็นแผนการของขุนช้างเพื่อจะได้นางแม่มดสุดสวยมาเป็นเมีย
เพราะเรื่องทั้งหมดมันไม่สามารถเป็นจริงได้มันเพ้อเจ้อเกินไปแบบป่า
โอเค
โอเค
อ่ะโอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะใครสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะบ๊ายบายค่
กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
บ๊ายบาย
ะ บ๊ายบายเบบี้เกนบ๊ายบายเร็วๆ
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ย
บ๊ายบาย